อุ่นดีจังเลย
อ่ะเปิดใหม่เปิดใหม่
เปิดแล้วตั้งนานแล้ว เอาล่ะเปิดไปหนึ่งสองสาม อุ่นดีนะ
อุ่นมาก
เงียบทำไมอ่ะ
อุ่นเลย
แล้วใครอยู่ข้างหลังเองมีปาล์ม
ผมอยากจะ
เอาอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ๊ย
แป๊บนึงทำไมเราเข้าในไฟไม่ได้อะ
ไปเข้าเลย
แบบเป็นคนร้อนร้อนร้อนแรงหนังไฟเออร์
โอ้โห
โอ้ยพี่คนนี้เขาพกค้อนมาด้วยนะเนี่ย
Ghost Rider
เอามาตีผีแล้ว
นี่ มีตอนที่หนึ่งด้วยเหรอ มันคือเกมอะไรก่อนคะ
นี่ไง 3 คน
เกมเนื้อเรื่องปะ
มาเร็วรีบเข้า
น่าจะไม่รู้อะไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องหรือเกมอะไร
เนี่ย คือเราไม่อ่านเนื้อเรื่องเปิดเลยนะเรา
นั่นสิไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องด้วย
เข้ากันเลย
โอนเน่
คือในแอปนี้มันไม่ได้บอกด้วยว่าเราแบบว่าจับเวลาไปกี่ชั่วโมงอ่ะ คำเตือนมีไฟกระพริบ
บอกนะ
jump scare เสียงดัง
มันบอก
แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดเสียงอะไรบอกด้วยนะ คือเราพยายามจะเปิดเสียงนะ
มีย้ำสแกร์ด้วยเหรอ
มีโอ้โฮเกมผี <chuckles>
เกมผีจะไม่มี jump scare ได้ไงอ่ะ
เกมผีอย่างเดอะมิมิก็ไม่มีนะใช่ไหมปาล์ม
เออไม่มีใช่เหรอ อะไรนะเขาบอก
นี่คือความฝันของฉัน มันมีลักษณะเหมือน ฉัน
เหมือนกับฉัน
ฝัน
ใน
ฉันไม่ได้ฝันมานาน2
อะไรวะ
ปีแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม
อ๋อฝัน นอนนอนอะไรวะ
แต่ว่าวันนี้
แต่วันนี้
ฉันคิดว่าน่าจะเหมือนไป ครับผมในที่สุด
ในที่สุดแล้ว
ถึงเวลาตื่นแล้ว
ไอ้นี่คือ
พี่จะตื่นแล้วนะทุกคนนะ
นี่เขาฝันวะแต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาฝัน
หมอบอกผมว่าไอ้ยาพวกนี้เนี่ย
โอเค
อะไรนะพวกเขาทดสอบมัน
หมอของฉันบอกเอ้ยเล็กนิดเดียวอ่าน
บอลละคร
ไม่ทัน
ได้ไง
เอง
อะไรอะ
เอายา
อันนี้คือเราวาดเหรอ อันนี้คือเราวาดเหรอรูปเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
ไหน
เนี่ย
มันเป็นห้องเรานะ อุ๊ยอ้าวโดนผลัก
คือ
อ๋อ map มันชื่อไอ้นี่ไงจิตใต้สำนึกไงมัน ไม่รู้ว่ะ
มันเหมือนเราป่วยอ่ะ มันเหมือนกับเราป่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
มันป่วย
ใช่เปล่า มันเหมือนเป็นอะไรที่สักอย่างคือแบบโรคซึมเศร้าหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ
ยาออกมาจากผมนะครับ
ยาอยู่ไหนนี่ยาเหรอ
ไม่รู้อ่ะเอายาวจากกระเป๋า
ฉันต้องการกินแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้น
ในกระเป๋าเราวะนี่เหรอ
กิน
เม็ดนะเม็ดนะทุกคนนะ
อ้ำ
ไม่ได้กินเทียอ้าว
มาดู
ถึงเวลา
มา
เราไปทำมาแล้ว
มาดูกันว่ามันออกไหม
ปากลับไปนอนเอา
เอาไปนอนเอา
แค่นี้
ขอสำรวจหน่อยแป๊บนึงเอาสำรวจไม่ได้
เอา เอาวัด
อ้าวขอโทษ
เอาเพิ่งเข้าเกมเหรอ
เฮ้ย
อ้าวใช่เหรอ
เอ้ย กี่โมงแล้วอ่ะ
เวลา <clears throat> ตีเท่าไรแล้ววะ
เอา
เออตีเท่าไรคนใต้จัด
เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เราไม่ได้ฝันมานานใช่ไหมนี่เราได้ฝันละ
ใช่เหรอตอนเนี้ยนะ
อันนี้
มั้ง
มันเหมือนกับเราเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
รูปวาดก็ยังอยู่ ไม่รู้อ่ะนี่น้ำอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้อันน่าจะฝันแล้วแหละ
ฝันจริง
นี่มันนรกอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
นรกมันแปลว่านี่มันนรกอะไรเนี่ย What the hell
เอ้ยแป๊บนึงนะปาขออยู่เฉยๆหน่อย
ฉันกำลังฝันอยู่
มันฝันอยู่ไหม
ไม่ได้ฝันหรอ
แล้วเราผลักกันเองได้วะ
เราผลักได้เหรอ
เอ้ยเหี้ยผักละ
เออ
เอาดิ
กันตอนเจอผีอ่ะ ฉันมีชีวิตชีวาฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
เนี่ยเราผลักได้
อาตรงนี้มันน้ำตก
เอ้ยซูมจอไม่ได้ด้วย
เอาจริงนะครับความรู้สึก
เราไม่ค่อยชินกับฉันโอ้ สวยจัง
ความรู้สึก เหมือนฝัน
น้ำตก
ฝันแบบ
ตัวละครหลักบอกว่า
น้ำตก
น่าจะฝัน
ไม่ได้ฝันมา2 ปีแล้ว
น่าจะฝันดีนะดูทรงใช่ไหมดูทรงฝันดีนะ
เออ ถ้าไม่มีผีก็ฝันดีแหละ
เราอยากจะให้ฝันดีๆมั่งจังอะ ช่วงนี้ฝันร้ายตาตลอดเลยทำภารกิจอะไรก็ไม่รู้อะแล้วพวกเองฝันว่าไงบ้างอะ
ไม่ค่อยฝัน
ฝันว่าตาย
ดี
เราฝันว่าทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันโคตรเวอร์เลย
There's a door.
มันจะเป็นแบบนี้เว้ยความฝันเราคือฝันดีอยู่ดีๆแล้วก็อยู่ดีๆตัวเองตาย
เอา
เฮ้ย
เราเคยตกใจกลัวด้วยนะตอนที่ตายในฝันน่ะ มันทำให้เรานึกถึงหนังนิ้วขมือกเลยอะ
อืมบางทีเราชินแล้ว
ไม่เคยฝันว่า
ทุกครั้งที่ฝันอะมันจะตัดจบไปแบบยังไงอะ
ดื้อๆเป็นละครไทยอะ
บางครั้งก็ เออมันตัดจบแบบ มี What the hell
อ่ะเอ้ยอย่าพักกัน
ฮะ เฮ้ยนั่นมันส้วม นั่นมันส้วมนี่นา
ค่ะ ถามจริงไปตรงนั้นได้ไงเราก็กระโดดไม่ได้
แบบ บางทีมันตัดจบใช่ไหมแบบฝันดีอยู่ดีๆแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่ดีๆก็แบบ
กันไม่ได้
ไปอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็โดดลงมา
จำไว้นะเวลาฝันเนี่ยห้ามไปเข้าห้องน้ำเลย
อืม
เอาจริงนะ มันเผลอตัว <chuckles> เอาจริงอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะ คือบางทีอะเวลาเจอห้องน้ำมันก็ตื่นก่อนอะมันตื่นก่อนเลยเนี่ยเหมือนมันรู้สึกไปเอง
ใครกล้าโดดลงไปไหม
เฮ้ย
โอ เคโอ้ยวิ่งได้ด้วยอย่าบอกนะว่า
<chuckles>
เออเราวิ่งไปก่อนล่ะ อุ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเห็นอะไรบางอย่าง
อ๋อมีไฟฉาย มีไฟฉาย
กดไหน
ทำไม
โอเค
คะ
อยู่ดีๆมีให้วิ่งอะ
ควัน
อุ้ย
อุ้ย
ตามัวมัว
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวๆๆๆๆๆๆเดี๋ยวก่อน
ฮะ
มันเหมือน map หนึ่งว่ะ <chuckles>
เฮ้ยอย่าผลักกัน
หรอไม่คุณ
ฉันต้องการจะหาวิธีปิดท่อ
โดดลงน้ำได้ไหม โดดได้
แล้วนี่อ่านว่าไงเนี่ยห้ามเอา
อ๋อมันร้อนไอ้ท่อมันร้อน
ท่อมันร้อน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย อะไรวะน่ะท่อเหมือนงู บ้าบอ บ้าน่ะ นาโน เน มันมีท่อเหมือนงู
อะไร
เดี๋ยวรอให้อ้าวรอให้วะมันไม่สนใจเราเลย
เอ้ยใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น
มันเดินสวนเราไปเลยอะมันไม่สนใจเราเลย
โอ้โฮ
มีท้องเสือหลอนซีด้วย
อันนี้อะไรอะ
อันนี้คือ
เออคืออะไร
อ๋อเองมันเราต้องหานี่ต้องหาคันโยก ไม่ใช่คันโยกหาไอ้ที่วาล์วน้ำอะ
เราจะได้ขึ้นไปข้างบนได้
แล้วก็กดมัน
โอ้แล้วมันต้องกด4อันเลยนะวาล์วน้ำอะ
อืม
ไอ้ตรง
นี่ได้ละอันแรก
โอเคเรียบร้อย สีเขียวแล้ว
ผมอยู่คนเดียวช่วยด้วยมันมี jump scare ไหมตอนโดน
มันมี มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะก็แค่โดนมันงับ
หนอน
นั่นแหละ
โคตรจะหนอน
A few moments later.
อ๋อเนี่ยยัง แอะ
ต้องทำไมอ่ะ
อ้าวสวัสดีเน่
ไม่มีคำเตือนอะไรด้วยเหรอไม่ได้ดู
พอดีต้องทำไม
คำเตือน
ต้องทำไมอ่ะ
ห้ามมี
คำเตือน ต้องกดรัวๆตรงวาล์วมันก็จะหมุนให้
อุ้ย
เนาะ
เรียบร้อย เดี๋ยว
อุ้ยเราอยู่หน้าประตูพอดีครับคุณ
<chuckles> รอด้วย อ้าว
เข้ามาแอะ
อืม
โอเค teleport ไปเลย
teleport ไปเลย ว้าวปลา
โอ๊ย
หือ
กลัว
เดี๋ยวตกมาจากฟากฟ้าเฉย
ปลากลัวเอง
มันจับเวลาเหรอ
ฉันทำงานที่นี่
นี่มันจับเวลาเอาข้างหลัง มันมีนาฬิกาคันใหญ่อยู่ ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยผมเป็นเทพแห่งการปากัว
เงา เงา
จริงเหรอ
ข้างนะในน้ำมีอะไรไหมใครสนใจโดดลงไปบ้าง
โอ้ยเกือบร้อน
<chuckles> อะไรมีตัวอะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นทำไมตรงนี้มีสีขาว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหรือว่าเป็นจุด respawn
เฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยจะ
จุด respawn จริงด้วย
โอ้ยอืม
เราไม่ได้ตายนะมันเป็นจุด
เราตกลงมา
เพื่อเราว่าทิบบี้แรงกว่าเฮอร์ต้า
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้ไอ้เกือบตก
แบบยังไงอะเฮอร์ต้าที่ไม่มี buff อะ
อืม
กับทิบบี้ที่มี buff อยู่นิดนึง
อ่ะถึงแล้ว ที่ไหนเนี่ย มันเหมือนไปโอ้โหดูนาฬิกาดิ
เอาปาล์ม
<chuckles>
ไอ้ย
ปาล์มปิดประตูใส่หน้าเราอะเราเคยปิดประตูใส่หน้าเองด้วยเหรอ
ไม่ใช่แต่ ตอนเช้า
หือ
โอ้ นี่คือลิฟต์
เอฟ เกลียดเราเหรอ เกลียดเราเหรอวะเอฟเนี่ย มีอะไรไหมอ่ะไม่มีอะไรมั้ง เขาให้เราหาอะไรอ่ะ
อันนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
เหมือนจะให้เราหาของมั้ง
เยี่ยมเลยตอนนี้
ไปที่ตอนนี้ลิฟต์ไปยังไม่เปิด
ไปที่
ฉันไม่เคยชอบทำงานเลย
ไม่ได้เหรอ
มันเหมือนตัวละครหลักเราเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าแบบ
ไม่เคยชอบ
ทำงานหนักเหรอไม่นะไม่รู้อะ
ชื่อฉันอยู่ที่ J12 J โอเคเดี๋ยวดูตัวอักษรก่อน
J12 ไปหา J เลย
J J อยู่ตรงนั้นเลยโอ้โห
A B C D E F G
โต๊ะ J12 มันดูตรงไหนว่า J12
J 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้หรือเปล่านี่ไง
เจอแล้วเหรอ
กำลังโหลดอยู่
D 7 D 7ดาว D 7
ดี7ดาว
วงกลม
ของผมเนี่ย
วงกลมแล้วก็สามเหลี่ยม
อืม
โอเค
รีบเปิดแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
จริงๆเมื่อกี้ถูกกันนะแค่เปลี่ยนแค่จากวงกลมเป็นสามเหลี่ยม
<chuckles>
ไปละ
ไหนลิฟต์วะ
นี่ไง
นี่จ้า มาเร็วโคคารอจัง
นานจังนาโนเร็วไปละ
อ้าว
เอา เออ
<chuckles>
ปิดประตูใส่หน้าเพื่อนว่ะเห็นโหดร้ายมากเลยอะเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับเอง
อืมอะไรอะใช่เหรอ อ้าว <chuckles> นั่นไง
โดนแล้ววะ
อันนี้พูดไม่จริง
ลิฟต์คว่ำ ลิฟต์
เอ้า ที่ไหนอะโอ้ยลิฟต์
ลิฟต์ตก Backroom ไหมนี่
อ๋อ นี่มาทานวันเกิดนี่
โคตรจะ Backroom
โอ้ย
โอ้
อยากโซนกัน
โคตรจะ Backroom พี่ชาย
Backroom ปะ
Backroom แบบ เอาจริงมันคุ้นตั้งแต่ไอ้ห้องไอ้หนอนนั่นแหละ <chuckles>
อ่ะเราไม่ได้ติดตาม Backroom เราก็เลยไม่รู้
อืม
เอ้ย มีให้หนีด้วยอ่ะ
โอ้โฮ อะไร
คุณน่าแปลกๆนะ
ว้าย
แปลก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 ใช่ไหมแปลกแปลกใช่ไหมแปลกแปลกใช่ไหม
เฮ้ย ตกใจหมด
ไม่จริงอะมันอะไรวะมันแค่
Find the Toy
jump scare เหรออะไรวะเฮ้ยมีเด็ก
อืม
หึ เจ็บตรงไหน
เขาบอกว่าให้เราหาของเล่นสี่อันให้เราหาของเล่นสี่อัน
มีคน มีคน
ปาล์ม
เฮ้ยเฮ้ยมันมาชิบหายแล้วทุกคนผมโดนแดกแน่
ทำไมมาหาเราวะเองมันมาหาเรา อุ้ยโอ้โห
ใช่เหรอ
เองมันอ้าปาก มันอ้าปาก
มันอ้าปาก ใช่มันอ้าปาก ต้องหาของเล่น
มันต้องหาของเล่นสี่อันด้วย
มันมีประตูอยู่เราต้องหา
ก็ใช่นั่นไง
ไอ้ถ้าอยากมาเปิดอ่ะ
อ๋อ 4อันใช่ไหมโอ๊ยมันมานาโนนาโน อ๋อก็คือว่าอันเนี้ยเข้าไปได้อะ
หาของเล่นสี่
แต่ว่า ชิบหายแล้ว อย่านะมึง
ของเล่นอยู่ไหนคะมีพิซซ่าด้วย เอ้ยเด็ก
เก้าอี้นี่มีของเล่นปะ
อ้า อ้าได้ด้วย
เจอแล้ว1อัน
เก้าอี้นี่เป็นของเล่นปะ
เอ้ย
อะไรนะ
เก้าอี้เป็น
<chuckles>
ใจ
ของเล่นไหม
โอ้ย
ใช่เหรอ
พอดี
ของเล่น
ไม่น่าใช่
นี้เราเกิดใหม่เหมือนกัน แป๊บนึง
เพื่อนๆเราหายไปไหนกันหมดเลยอะ
อ่า
เราหัวใจวาย
เอ้ย มาจากไหน
ทุกคนเล่นไปก่อนนะเราหัวใจวาย
อ้าว
เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะหัวใจวาย
โอเค
เออ
โอ้โฮแล้ว
เอาชื่อเรา
อ้าว <chuckles> ผมไปไง
เอ้า
เล่นสไลเดอร์กันไหมทุกคนเอา
เข้าไปเลยแล้วกัน ไป
อุ๊ย โอ๊ะ นี่มันอะไรอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เออ นี่มัน ทุกๆความฝันกลายเป็นสิ่งที่แปดชิ้นหมายความว่าไงอ่ะแล้วนกไปไหน
ฟันได้ อันนี้คือ
ไป
อันนี้คือ
เรื่อยๆ
อันนี้คืออะไร
มัน
Endless Hallway เหรอไปไหนเนี่ย
ถามหน่อยมันมีกี่ตอนอ่ะ
มีตอนเดียว
เดี๋ยว
แต่นี่มันยาวมากแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอัดกี่นาทีแล้ว
ไม่หัน
ไม่อ่านไม่อ่านหลอนไปเอง <chuckles> คิดไปเองคิดไปแล้วมันก็ปวดหัว
เฮ้ย เราเจออะไรด้วยอ่ะ
อันที
ของโบราณนะ
วงกลม เฮ้ย โอ้เรางงทางแล้ว
อุ้ย
เราก็งงครับ
อ้า
โอ้โฮ
อันนี้งงกว่าเว้ยอุ้ย
เอา
นี่อะไรวะ
ข้างหน้า
เฮ้ยเอาโดน
อ๋อต้องกระโดด
กระโดดตรงไหน
Parkour
มีทางอยู่
โอ้โห มัน มันมืดเกินเรามองไม่เห็นอ่ะมันมืดมันไปวีเนียกับพื้นเลยอะเอา เดี๋ยว
อันนี้
เฮ้ย
คือหัวคนเหรอ
ฮะ
ทุกคนเรากลัว มาเร็ว
อะไรแป๊บหนึ่งกำลังไป
ไหน เรามองไม่เห็นอะไรเลย
ก็รูปหมวก นั่นไง
ว่าแต่พวกเองอยากเล่นอะไรเกมอะไรมั่งที่แบบไม่ใช่ Roblox แล้วอะ
ไม่รู้อะ
วิฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาบอกว่าให้เราหารูปนี้ไหม
รูปนี้เหรอ
สตอเพนติ้งเนี่ย
เออว่ะ
สตอเพนติ้ง
ลองลองหาดู นะ
อาจจะเป็นห้องลับก็ได้
เป็นไปได้
คุณออกประตูเหรอหรืออะไร
ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบ
ไม่รู้
<chuckles> มันดูเป็น backroom backroom แบบ Parkour
อ๋อเราหยิบรูปไม่ได้แล้วด้วย
เออมันหยิบไม่ได้แล้วอะ เราไปอ้าว
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร ทางยาวเนาะ
อุ๊ยอ๋อ
เฮ้ย
ใช่ยาวมากเลย
มันน่าจะ warp ได้แล้วไหมอะ
อุ๊ย แปลกๆนะตู้ล็อกเกอร์เนี่ย
ทำ
โอเค
อืม
เราอยู่ตรงบันไดไอที่ยาวๆอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย
มาแล้วเปล่า
วัด
ต้องมาแล้วแหละ อุ๊ยแสบตามาก
อุ๊ย
โอ้
<chuckles>
ตัวละครเรามืดไปเลย
แล้วทำไมทุกคนตัวมืดกันจังเลย <chuckles> แล้วคือสถานที่อย่างขาวนะครับ
หน้าต่างนั่น นั่นคือหน้าต่างเหรอ
มีหน้าต่างอยู่สาม
นั่นคือหน้าต่างเหรอ
หน้าต่างอะพาร์ตเมนต์ฉันเหรอใช่เหรอ
ทางขวาคือ เหมือนให้เราเลือกรูทเปล่า
อ่ะดูก่อน อันนี้คือ
เตียงนอนเรา
เกิดอะไรขึ้นกับอพาร์ตเมนต์ฉันเนี่ย
อ๋อไม่ใช่รูทมันเป็นหน้าต่าง
มันเป็นหน้าต่างแค่นั้นเลย
และนี่คือเอ้ย
แล้วไง
ว้ายเชี่ยอะไรอะโอ้โฮ
ตกใจหมด
Shine bright like the diamond
สว่าง
โคตรแสบตา
Bedroom Backroom
อะไรอะ
ฉันรู้สึกสบายมากฉันอยากอยู่ที่นี่สักครู่หนึ่ง
อ้าว
อ้าวสวัสดี
อ้าว
แต่ถีบเลย
พี่ชาย พี่ชายไปก่อนละ
ถีบเลย
มันเหมือนกับตัวละครหลักเราแบบไม่อยากอยู่ในโลกใบนี้แล้วคือแบบอยากตายหรืออยากอยู่ที่สงบสงบกว่า
ถีบเลย
มันเหมือนเขาเจอเรื่องร้ายๆมา
ไม่รู้แล้วว่า
แบ็ครูม
นี่ไงความรู้สึกเว้ย
ว่า
มันจะมีรูปปั้นบางอันไหมที่ขยับได้
ใช่ไหมไอ้อันเนี้ยมันล้มเมื่อไอ้ตัวเมื่อกี้คือ มันตีเราอะอะไรอะเราพุ่งไปหามันใช่ไหมแล้วแม่งก็ jump scare ใส่ ไอ้เวรเอ๊ย
แสดงว่า
มันต้องระวังดูไอ้รูปปั้น
เขาอยากอยู่ที่นี่มาก
เฮ้ย
โถส้วม
ชีวิตทอยเล็ต
โถส้วม
GBD
ดร็อป
โอ้โหแบ็ครูม
อีเจ
โอ้ย
อย่ามามอง
Backroom แบบห้องน้ำเหรอ ห้องสุขะสุขา
ตัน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  มีนาฬิกาในห้องน้ำได้ด้วยอ่ะ
เพื่อนๆนำนะครับเพราะว่าผม จะตายแล้วเลือดผมเหลือนิดเดียว เป็นอย่างมาก
แล้วดูเลือดยังไงอ่ะ
มีขวาบนอยู่ถ้าเกิด
เอองง
เห็นมันก็ไอ้เนี่ย
ตั้งแต่ที่ปาล์มพูดว่าโดนไอ้นี่เรารู้สึกเราไม่อยากพุ่งชนแล้ว
กลัวจังอุ๊ย
แต่ตัวนี้ตัวปลอม
เราต้องขุด
นี่แน่ <chuckles>
ทำไมมี
อันน่ะ
ข้างหน้าไม่ยุ่งได้ไหม
ลองดิ
<chuckles> อ้าว
นั่นแหละ
หาย
นั่นแหละ
หายเลย
เราแค่
ก็อยากเลย
เองเราไม่ได้ไปชนนะและแค่เราเข้าไปใกล้ก็โดน
เฮ้ย
เออเข้าไปใกล้ก็โดน
เราเจออีกแล้ว
<chuckles> หมั่นไส้ <chuckles> อันนี้คือเรามาทำอะไร เกิดอะไรขึ้น
แล้วกูโดนเต็มๆเลย
นี่โดน
โดนเหรอ
เมื่อกี้เราเห็นตัวยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็หายไปแล้ว
อ๋อ
แสดงว่านี่โดน
เมื่อกี้เราไม่ได้ดูอะเมื่อกี้โดนเต็มๆเลย
เอาเหรอนายเอาเปล่า
น่าจะเอา
<chuckles> ไม่เอา ไม่ไปหรอกตรงนั้นน่ะใครเข้าไปกันกัน
อะไรเนี่ย
เอง
มีกุญแจอยู่เบื้องหลังเครื่องจำหน่าย
กุญแจอยู่ข้างหลังเครื่อง
อ๋อเราไปดู
เครื่องกดน้ำอ่ะ
ใช่
อ๋อไอ้บ้าแล้วเดินผ่านอยู่โอ้โฮ <chuckles>
เรียบร้อย
โดนแล้ว
ไม่เป็นไรเกิดใหม่
โดนกี่ทีนะถึงตายสามทีใช่ไหม
4ไหม4 4ที
สี่อะ
ไม่รู้สิเจเราตายหลายรอบแล้ว
เสียงอะไรอะ
เออเสียงอะไรวะ มัน
ว้า
เสียงฮึ่ง
เสียง โดนไล่อะ
เออ
เฮ้ยเราเจอกุญแจ
โอเค กลับไป
ครับ อ้าวแล้วตอนเราเข้ามาเราไม่เห็นเหรอว่ามัน
อุ้ยตกใจหมด
อยู่ไหนอะ อ๋อหยุด jump scare ได้เปล่า โอ้ หมั่นไส้ว่ะ ไม่แล้วต้องไปทางไหนอะตอนนี้เราอยู่แบบ ที่ไหนไม่รู้
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่
ไม่รู้เลย
ได้แล้ว
บ๊ายบายครับปาล์ม
มันมีกุญแจมันมีทางบอกอยู่นี่หว่า
เอ้า เปิดประตูพร้อมกันเนาะ
โอ้ what the
โอ๊ยมีอีกแล้วอะไรอะ
อุ้ย
What
เบอร์จัง
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นมันกรี๊ดใส่หูเราเราปิดเสียงแล้วลาก่อน
Machine เท่ากับ save เหมือนจะเห็นตัว
อุ้ย
เครื่องปลอดภัย
อะไรวิ่งผ่านไป
มันเหมือนเราให้จีบอันนี้
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไปใส่ในเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า
อ๋อก็คือว่าสมมุติว่าเราไปอยู่ ถ้าเราอยู่ใกล้กับเครื่องไฟฟ้านี่คือเราจะปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
ไอ้เครื่องจ่ายน้ำอะอัตโนมัติเงา
แต่มันวิ่งวันแต่ว่าวิ่งไวมากเลยนะเราดูแล้ว
เราเจอเครื่องปั่นไฟอันหนึ่งแล้วเราเจอแล้วหนึ่งอัน
งั้นต้องหาอีก
จริง
เดี๋ยวเราไปหยิบอันอื่นก่อน ทางออกอยู่ไหนอะ
ๆไม่รู้
โอ้ยเราหลงทาง Help ทุกคนทางช่วยชีวิต
เพลงเรากลัว ไปด้วย ทุกคนไปก่อนเลยผมกลัว
เราหาจุดเริ่มต้นไม่เจอคือแบบเราจะไปเอาถังใหม่
เฮ้ย
2อันแล้ว
เฮ้ยปลอดภัยจริงปาล์ม
จริงเหรอมันคือมันไม่ไล่ใช่ไหมตรงนั้น
มันไม่ได้มันไม่ได้
ไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยอะเมื่อกี้เราไอเจออันหนึ่งแล้วแต่ว่า
อ่านี่ไงเจออีกอันหนึงแล้ว
ไม่เจอ3 อันแล้วอะ
เราไม่ไปแล้วเรากลัว
งั้นอันนี้ก็3อันแล้วสิ
เพลงฟูรินะกลัวผี
ทำไมเรากลับอ๋อนี่ไงเสร็จได้แล้ว
อุ๊ยน่ากลัวจริง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งรู้ว่าตู้ฟูรินะมาตอนเกรดออก
4อันไป
ไม่ใช่เราลีลานเองชาเราลีลาน
อยู่ด้านหลังเลย
เราปิดเสียงแล้วเรากลัว
มันเป็นตัวอะไรวะ
เอา
เอา
เอเจอแล้วใช่ไหม อ๋ออ๋อไม่อ๋อมันยังไม่ครบเหรอเมื่อกี้4อัน ใช่เหรอ
ใช่เราเพิ่งไปเติมนี่ อ๋อนี่ไงเจอแล้วประตูทางออก
เอาหน้าประตูเอา
อ๋อมันบอกนะเมื่อกี้เออยังไม่เจอ
ใกล้นะ
นับเลขผิดเหรอเนี่ย
มืดจัง ทางตรงยาวๆแบบนี้ ข้างหลังมีประตูเหล็กอย่างนี้
เปิดไฟไม่ด้วยไม่ได้ด้วยไม่
เรามองไม่เห็นล่ะ
วิ่งไม่ได้ด้วย อย่าบอกนะว่าจะโดนไล่ รีบวิ่งเร็ว
ใช่หรอก ถ้า jump scare ผมต่อยเฮ้ย I'm outside
อยู่บ้านเหรอ
ถึงบ้านแล้วเหรอ
นี่ฉันอยู่บ้านเหรอไม่น่าบ้านนะ
ฉันต้องไปที่อพาร์ตเมนต์ของฉันอยู่บนสุดเลยโอ้โห
ควรจะ
อพาร์ตเมนต์อะไรไม่มีบันไดเอ้ยไม่ใช่ไม่มีลิฟต์
แน่นอน อพาร์ตเมนต์ราคาถูกไง ห้องไหนวะ
เหนื่อยจะตาย เอ๋อ ไม่ใช่
ไอ้นี่
เปิดมาเจอเตียงเลยว่างั้น
นั่นฉันเอง
นี่คือของฉันเอ้า
นั่นฉันเอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแล้วตัวกูจริง
มุ้ยฟูรินะหัวล้าน
ตัวฉันตื่นตื่นตื่น
เฮ้ยแป๊บนึง ในจอเราเป็นฟูรินะหัวล้าน
ตื่นเน่ เน่ตื่นตื่น
เออ
อย่าบอกนะว่านี่คือความฝันหลับลึกอ่ะ
กด กด กดค้าง กดค้างว่ะ เขาให้เรากดค้าง
นี่หรือว่าเรากำลังฝันลึกอยู่อ่ะ
อุ๊ยจอขาวจอขาว
อ่าจบแล้ว
จอขาว
ความรู้สึกใหม่ๆ
มันเหมือนกับ มันเป็นแบบว่าตัวละครหลักของเราเหมือนจะหลับลึกนะ
อืม
อืม
แล้วฝันอะ
มัน
ฝันเห็นเหมือนอะไรอะ เขาไอ้นี่ไหมทำงานหนักเกินไปจน
เครียด
เออจนเครียดอะไรงี้
ก
กินยาด้ว็ย
น่าสงสารจังเลยตัวละครหลักคือแบบอยากคือเหมือนยานั้นยาน่าจะเป็นยานอนหลับมากกว่านะคือแบบอยากหลับไม่มีวันตื่นเลยมันจะมีบทหนึ่งที่ตัวละครหลักบอกว่าฉันอยากอยู่ที่นี่มากกว่าแล้วมันเหมือนตัวละครหลักอยากจะหนีไปหนีจากชีวิต
ไอ้นี่เลย
ความจริงไงไปอยู่ในความฝันอะไรอย่างนั้นน่ะ ใช่เปล่า
โอโมริจังเลย
ยังไงซะโลกมันโหดร้ายแต่เราก็มีเพื่อนได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่นับความเป็นกับดักไอ้สองคนนี้
อะไร <chuckles>
เอานะบริจาคเราบอกให้เราหน่อยสิเราอยากได้ตังค์ซื้อเสื้อผ้า
ว่าเราเป็นผู้หญิง
จะได้หมอนกอดด้วย
ไม่มีตังค์
อ่า
ไม่มีตังค์
ใครว่ารวยมั่งเนี่ย
โอ้โฮไทบ้านรวยมาก
อ่ะ นาโนไปนอนเถอะ